เธอลืมเข้าห้องน้ำก่อนมานี่หรอเจ้าชาย พร้อมจะไปเล่นฟุตบอลกับหนูน้อยหมวกแดงมา บางทีเธออาจจะอยากไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ อ้าว เจ้าชายหายไปไหนอะ เธอแน่ใจนะว่านั่นเป็นไอเดียที่ดีอะเจ้าชาย ในที่สุด ยี่ โอ้ไม่แมลงสาบอะ เจ้าชาย เธอรู้วิธีทำความสะอาดห้องน้ำงั้นหรอ ใครใช้ห้องน้ำอยู่นะ นานจังเลยอะ เป็นวันที่เหมาะกับการเล่นหิมะมากๆเลย ทำอะไรกันอยู่อ่ะ มาปั้นตุ๊กตาหิมะกันไหม มาเล่นด้วยกันไหมเอรา สนุกมากเลยนะ จะต้องออกมาดูดีมากแน่ๆ เรายังขาดของตกแต่งบางอย่างนะ ไปหากันเถอะ อย่างแรกหาแขนก่อน กิ่งไม้สองอันนั้นดูใช้ได้นะ เธอว่าไง หนูน้อยระวังจะ ตกนะ เยี่ยมไปเลย กิ่งไม้นี่เข้ากับตุ๊กตาหิมะมากๆเลย ทีนี้ก็มาหาของชิ้นต่อไป ไม้กวาด มันถูกล็อกไว้อย่างดีเลยอะ มันขยับได้ เป็นตุ๊กตาหิมะที่สวยมาก เอ๊ะ ไม้กวาดดูแปลกๆนะ ทุกคนระวัง นั่นมันไม้กวาดวิเศษทำให้ตุ๊กตาหิมะบินได้ เราต้องเอาเขาลงมาให้เร็วที่สุด เยี่ยม นี่น่าจะหยุดมันได้นะ เร็วๆโรบิน มันเป็นโอกาสเดียวของเรา ล็อกมันไว้ ทำได้ดีมากโรบิน ตอนนี้เราต้องเอาไม้กวาดกลับไปไว้ในที่ของมัน ดูสิ นี่คือหมวกที่เราต้องการ ดูสมบูรณ์แบบมากๆ เกือบจะเหมือนจริงเลย เป็นวันฮาโลวีนที่น่ากลัวมาก หนูน้อยหมวกแดง หวัดดีโรบิน เธออ่านอะไรอยู่หรอ หนังสือเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่า น่ากลัวจัง ดีนะที่มนุษย์หมาป่าไม่มีอยู่จริง หมวกสีเขียว พระจันทร์เต็มดวง โรบินเป็นมนุษย์หมาป่า มีวิธีรักษาไหม กระเทียม นั่นมันเอาไว้ใช้กับแวมไพร์ไม่ใช่หรอ Yes เขาดื่มไปแล้ว มันได้ผล ฉันบอกแล้วนั่นมันเอาไว้ใช้กับแวมไพร์ ระวังนะหนูน้อย พวกเราไม่กลัวเธอหรอกเจ้าปีศาจ เกือบไปแล้ว เหรียญเงินนี่แหละ เล็งได้ดี โรบิน แต่ ใช่แล้ว บีสตัวเลอะฟักทองไปหมด โรบินเลยให้ยืมชุดของเขา เขาไม่ใช่มนุษย์หมาป่า ตั้งแคมป์ตรงเนี้ยเหมาะที่สุดเลย ทำไมเหรอบีส ทำไมเธอถึงกลัวล่ะ ไม่มีอะไรสักหน่อย เช็คแล้ว ไม่มีอันตรายอะไรบีส ได้เวลากินอาหารแล้ว ไปเอาอาหารกันเถอะ เธอได้ยินอะไรนั่นไหมอะ นั่นอะไรน่ะ ถ้าเกิดนั่นเป็นหมี หรือว่าสัตว์ประหลาดล่ะ หรือหมาป่า เราจะทำยังไงกันดี เธอคิดแผนอะไรออกเหรอ หนูน้อย กับดัก ไอเดียเจ๋งหนูน้อย มาจับหัวขโมยน่ากลัวกัน จับขโมยเลย โรบิน เธอคือหัวขโมยที่เอาอาหารของเราไปงั้นหรอ เธอทำให้เรากลัวนะ ปล่อยเขากันเถอะ วิ่งทุกคน วิ่ง เย้ ได้เวลานอนค้างบ้านเพื่อน โอ้โอ นั่นฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะอลิส คุณหมอสโนไวท์จะช่วยเธอเอง โอ้ไม่ อลิสเป็นหวัด โชคดีที่สโนไวท์อยู่ที่นี่เพื่อดูแลเธอ ว้าว อลิส เธอดูดีกว่าเดิมเยอะเลย ดีสุดๆไปเลยใช่ไหมที่มีสโนไวท์คอยดูแลเธออะ โอ้ไม่ เธอยังป่วยอยู่ใช่ไหมอลิส เข้าใจแล้ว เธออยากให้สโนไวท์คอยดูแลนี่เอง เธอน่ะชอบได้รับความสนใจสินะ ใช่ไหมอลิส หนูน้อยเอาลูกกวาดมาด้วย น่ากิน ไม่นะไม่ เธอกินลูกกวาดไม่ได้ถ้าป่วยอยู่ ว้าว สกูตเตอร์ใหม่ของหนูน้อยเจ๋งมาก ไม่ได้นะอลิส เธอไม่สบายจำได้มะ โอ้อลิสผู้น่าสงสาร อย่างน้อยสโนไวท์ก็จะดูแลเธอเองนะ โอ้แอปเปิลน่าอร่อยจังเลยเบล เธอจะส่งไปให้เพื่อนๆดูใช่ไหม โอ้ไม่ แอปเปิลหายไปไหนหมดอะ โรบิน เธอขโมยแอปเปิลของเบลไปหรือเปล่า ไม่มีแอปเปิลแล้วเหรอ ว้าว ไอศครีมดูน่าอร่อยที่สุดเลย เธอจะทำอะไรเนี่ยโรบิน เธอจะทำอะไรกับรถเข็นนั่นน่ะ โอ้ไม่ โรบินเอาไอศครีมของเบลไปแล้ว เธอจะไปไหนน่ะเบล โรบินดึงความสนใจของเบลแล้วก็เอาไอศครีมของเธอไป เธอจะทำอะไรกับคุกกี้ของบีสหรอ ไม่โรบิน อย่ากินนะ อี นั่นมันคุกกี้ของบีสโรบิน ทักทาย follower ของเธอสิ บรรยากาศน่ากลัวจังราพันเซล เร็วเข้า มีคนกำลังมา คุกกี้ฮาโลวีนดูน่ากินจังบีส ร้ายกาจมาก อยากกินคุกกี้มา ราชินีหิมะ ราชินีหิมะไม่กลัวอะไรง่ายๆฮะ นั่นอะไรน่ะ เสียงนี่มาจากไหนกัน นั่นมันผี คราวนี้เธอกลัวจริงๆราพันเซล ฟักทองอันนี้มาจากไหนกันนะ มีใครอยู่ไหม ไม่นะ ผี ดูเหมือนราชินีหิมะจะเอาคืนสำเร็จละ ทำไมหรอราพันเซล นี่มันผีตัวจริง วิ่ง อันนี้คือขนมสำหรับกรุ๊ปกรุ๊ปใช่ไหมเจ้าหญิงเงือกน้อย ตู้ปลาของเขาต้องอยู่บนโต๊ะนั่นไม่ใช่หรอ โอ้ไม่ โรบินเอากรุ๊ปกรุ๊ปไปแล้ว เธอต้องช่วยเขานะ ภารกิจช่วยกรุ๊ปกรุ๊ปเริ่มต้นขึ้นแล้ว เธอต้องแนบเนียนกว่านี้นะ เหมือนสายลับเลย เจ๋ง ระวังเจ้าหญิงเงือกน้อย เร็วเข้า ตอนนี้เขาไปแล้ว เธอต้องลองวิธีอื่นแล้วล่ะ โดดเลยกลุกกลุก ไม่ เขาเป็นของเจ้าหญิงเงือกน้อยนะ นั่นคือปลาน้อยของเธอเหรอ โรบิน โอ้ โรบินแค่อยากจะให้เขามีเพื่อนเท่านั้นเอง น่ารักจัง พวกเขามากันแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้ชุดนอนของเจ้าหญิงเงือกน้อย สาวๆ เอาอะไรมาบ้าง หนูน้อยหมวกแดงเอาขนมมา เจ้าหญิงนิทราเอาเซตแต่งหน้าของเธอมา นี่ต้องเป็นการนอนค้างที่สนุกที่สุดไปเลย แตะมือกันเจ้าหญิงนิทรา เจ้าหญิงนิทรา สาวๆกำลังแต่งหน้ากันอยู่ ว้าว สวยมากหนูน้อยหมวกแดง เห็นด้วยไหมเจ้าหญิงนิทรา ดูเธอจะยุ่งนะ ได้เวลา แดนซ์กระจาย เย้ เจ๋งไปเลย จัดไปหนูน้อยหมวกแดง ดูเหมือนเจ้าหญิงนิทราจะชอบนะ อะไรเนี่ย แย่มาก เธอไม่ยอมวางโทรศัพท์เลย เริ่มเลย สงครามปาหมอน วางโทรศัพท์ได้แล้ว รูปพวกนี้ตลกจัง พวกเขาดูสนุกกันมากเลย แต่พวกเขาคิดถึงเธอนะ โอ้สาวๆ สงครามปาหมอน เป็นปาร์ตี้ชุดนอนที่สนุกที่สุดเลย สวัสดีตอนเช้าหนูน้อยหมวกแดง ว้าว ของที่เธอสั่งมาแล้วอลิส เจอกันหนูน้อย เร็ว อลิส เปิดดูเลย ได้เวลาแกล้งคนแล้ว เย้ อลิส มีคนกำลังมา ว้าว เป็นแอปเปิลที่ดูน่าอร่อยมากๆ สโนไวท์ แต่บางทีก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าคุกกี้สักชิ้น เธอต้องตกหลุมพรางแน่ๆ ไม่ แข็งใจไว้ ก็แค่คุกกี้ชิ้นเล็กๆนะ สโนไวท์กลัวสุดๆไปเลย เร็ว มีคนกำลังมาอีกแล้ว เจ้าชายนี่เอง ว้าว คุกกี้ ต้องถ่ายรูปให้แฟนๆดูก่อน เจ้าชายผู้น่าสงสาร เขาเกือบกินแมงมุมเข้าไปแล้ว ดูเหมือนมีคนกำลังมาอีกแล้วนะ ฉันว่าต้องเป็นซินเดอเรลล่าแน่ๆ กินขนมเพิ่มพลัง เธอวิ่งเร็วเลยดูสิ โอ้ นั่นแมงมุมของจริง มีคนกำลัง in love โอ้โอ้ นี่ นี่มันไม่ใช่แมงมุมของเธอ อลิส